ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Shadow ที วี นั่นเองวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Zombie เหรอมันไม่ได้อ่านว่าซอมบี้นี่หว่า ZumbiBlocks ช่างแม่ง นี่จะมาแนะนำเกมกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาโหลดเกมไฟล์เล็กๆไปเล่นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเกม แนวคล้ายๆ ดี แอล ซี ออกแนว Unturned หน่อยนะ เป็นแนวเอาชีวิตรอด แต่ซึ่งมันก็ไม่ได้พื้นที่ใหญ่อะไรมากมาย ไฟล์ก็โคตรจะเล็กเลยแค่แค่สิบเอ็ด เอ็ม บี กว่าๆนั่นแหละ เราก็จะมาแนะนำครับ เกมนี้ก็ซึ่งการฆ่าซอมบี้ แล้วก็คนที่จะฆ่าซอมบี้ก็หาตังค์เพื่อมาซื้อของไปเล่นนะ เอ่อ นี่คือ skill ไม่รู้มันเปิดยังไง ส่วนนี้ก็คือการแต่งตัวนั่นเอง ส่วนที่เหลือนี่คือของเรา ส่วนนี้คือการ reset อย่าไปรีเลย ส่วนนี้คือ option เองก็คงไม่ต้องบอกหรอก ใครที่อยากปรับอะไรก็เชิญตามสบาย ไม่ได้บังคับ เกมไฟล์เล็กๆเล่นง่ายๆนะครับ ก็เล่นไม่ยาก ของแต่ละอย่างก็สามารถหา drop ได้ในบ้านนะ แต่ก่อนที่จะ drop นั้นก็ ต้องเริ่มเล่นก่อน โดยการกด enter นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ขอเดิน เล่นหาที่ซ่อนแป๊บ เอ่อ ไปตรงไหนดีวะ เออ อย่างกับ WarZ เลยมีร้านค้าด้วย เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โดนใจเลย อุ้ย เสียงดัง เสียงดัง โอ้ เจอซอมบี้แล้วหนึ่งตัว ไปลุยเลย ป้ง ป้ง ผมเป็นพวกชอบบูแหลกนะครับ เราก็จะมายิงปืนเพื่อเรียกซอมบี้ให้มารวมกันณจุดๆนี้นะครับ หามุมอยู่กัน จะได้ไม่โดนหลอยหลัง เกมนี้ก็เป็นเกมที่ภาพไม่ค่อยสวยงามมากมายหรอกนะ มันก็เป็นเกมที่หาเล่นได้ไม่ยากหรอก หาโคตรง่าย โดยเฉพาะใครที่หาเกมไฟเล็กๆเล่นแบบหนุกหนานี่โอ้ใช่เลย โดนใจ โดนใจคนหา โดนใจคนชอบเล่นเกมไฟเล็กเลยเนี่ย เฮ้ยมึงตายสักทีดิเว้ย สัตว์เอ้ย อ้า เฮ้ย เออนี่เราเลือดออกแล้วเนี่ย อ้าเลือดไหล ฉันต้องการยา เออ อ้า อ้า ขึ้นบันได ปีน ปีนบันได ปีนไงวะ กดทีเหรอ กด Y นี่มันพิมพ์ไป อ่า เลือดไหลไม่หยุดเลย เฮ้ย เลือดหยุดแล้ว ดีใจจุงเบย เฮ้ย ต้องเดินเบาๆ ย่อง ย่อง ซึ่งไอ้ตรงนั้นเป็นรูปลำโพงกับรูปลูกตาคือซอมบี้นี่ก็คือ ลำโพงก็คือเสียงที่เราเดิน ซอมบี้มันอาจจะได้ยินเราก็ได้ ส่วนลูกตานี่ก็คือซอมบี้มันมองเห็นเราหรือเปล่า ซึ่งถ้าเรายืนซอมบี้จะเป็นอะไรที่มองเห็นเราง่ายมาก แต่ ตอนนี้เรายังไม่เจอสักตัว นั่นไง พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยคำว่าไม่เจอสักตัวเนี่ย มันเป็นคำที่ไม่ดีซะเลย เออ ผลักมัน โอ้โห มีการเดินถอยหลังด้วยเพื่อนเอ้ย พี่น้อง เอ้ย เลือดเหลือนิดเดียวแล้วเว้ย ไม่ไหวต้องรีบสู้แล้ว วิ่ง โอ้โห เท้าวิ่งมันโคตรเท่เลย อ่ะ สุดอาโม เก็บ เก็บกดตัว E นี่เองเข้าใจแล้วเพื่อน ปีนปีนปีน อ๋อกด E นี่ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเนี่ยเพื่อน พวกแกตามขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ยไอ้พวกไก่เอ้ย <laughs> เป็นแม็ก ก็ตามเสร็จแล้วก็กด R นะ แต่ถ้ากระสุนหมดก็คลิกเดียวก็พอครับ ผมเชียวผมเชียว ยิงมัง <laughs> หนุกเว้ยหนุกเว้ย เกมนี้ก็ซื้อ ล่วงแล้วเว้ย วิ่งอย่างเดียวนะครับนะจุดนี้ทำไมต้องพูดเหนือด้วยวะเอ้ยช่างมันปีนปีนปีนเออ พวกแกตามขึ้นมาไม่ได้หรอกยกเว้นฉันจะลงไปหาแบบนี้ เฮ้ยวิ่งจงเจ้าจงเจ้าปีนกำแพง เอื้อ U R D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  U R D ก็คงแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนกับ Shadow ที วี นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์สำหรับใครที่ชอบ ลาไปก่อน สวัสดีครับ